ยอซองสวัสดีค่ะ ค่ะก็วันนี้นะคะก็เป็นอีกวันหนึ่งเนาะที่แบบ ไม่ได้อยู่บ้านนะคะ ก็มาดู ข้าวเนาะที่ตัวเองปลูกนะคะแล้วก็ ว่าเป็นยังไงนะคะ ก็ เวลานี้ก็คือเรามาอยู่ที่ ข้าวแล้วนะคะที่ได้ปลูกแล้วนะคะ ก็ อย่างที่บอกนะคะ แล้วก็เขาแล้วก็ได้ลงคลิปให้ทุกคนดูแล้วอีก รอบแล้วนะคะ ก็คือรอบนี้ก็ถือว่าข้าวของเราก็ดีขึ้นแล้วนะคะ เดี๋ยวยังไงเราไปเดินดูด้วยกันนะคะ ก็ ถือว่าดีขึ้นแล้วนะคะ <laughs> ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ความสูงของเขาเนี่ยก็อย่างที่บอกนะคะ ก็ประมาณแบบเอวของหนูแล้วนะคะ ก็ ถือว่าสูงแล้วนะคะ สูงแล้วก็ ดีขึ้นแล้วนะคะ จากที่เขาแล้วนะคะ อย่างที่หนูบอกนะคะก็คือ หนูก็แบบคือหญ้ามันขึ้นเยอะนะคะหญ้าขึ้นเยอะแล้วก็ทีนี้หนูก็แบบ เอาคือนำ พวก ยาคุมหญ้านะคะ ก็คือได้นำยาคุมหญ้านะคะ มาพ่นนะคะ ก็ทำให้แบบ ต้นข้าวนะคะ อย่างที่บอกนะคะบริเวณไหนที่แบบโดนหนักๆก็คือถือว่าต้นข้าวก็ตายแล้วก็เสียไปบ้างนะคะ แต่ว่า ถ้าบริเวณไหนที่แบบโดนเล็กน้อยนะคะ ก็จะไม่ตายนะคะ ไม่ตายแต่ว่า <laughs> ก็ถือว่าแบบเหลืองๆนะคะ เหลืองๆแล้วก็เริ่มแบบเขียวขึ้นมาแล้วนะคะ ก็ ถือว่าแบบ ก็ ดีขึ้นแล้วนะคะ อย่างเช่นตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะนี่ บริเวณตรงนี้ก็คืออย่างที่หนูบอกนะคะ ถ้าแบบ โดนแบบสารเคมีไม่ใช่ <laughs> โดนยาคุมหญ้านะคะ เยอะๆเนี่ยก็คือมันจะยังไม่แบบสามารถที่จะฟื้นตัวได้แบบ สูงนะคะ ก็ สูงไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ แต่อันนี้ก็คือเริ่ม เขียวแล้วนะคะ ต้นก็ไม่ค่อยเหลืองแล้วนะคะ ก็ถือว่าเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ก็จะอย่างที่บอกนะคะ ก็มีบริเวณที่แบบ ข้าวแบบขึ้นแบบดีๆเนาะ แล้วก็บริเวณไหนที่อย่างที่หนูบอกนะคะ ก็คือถ้าโดนแบบพวกยาคุมหญ้าอะไรประมาณนี้มันก็จะ เริ่มดีขึ้นบ้างนะคะ เล็กน้อยเนาะ ก็ถือว่ามันก็ดีแล้วนะคะ มันก็คือเริ่มดีแล้วนะคะ ก็บริเวณนี้นะคะ นี่เดี๋ยวให้ดูนะ นี่อย่างเช่น เดี๋ยวนะ บริเวณ อย่างบริเวณนี้นะคะ นี่บริเวณทางด้านหลังเนี่ยก็คือหนูก็คือใช้ยาคุมหญ้าเลยนะคะ มันก็จะ ถือว่า ต้นข้าวก็เริ่มปรับสภาพแล้วนะคะ จากที่แบบ เหลืองๆเลยเนี่ยค่ะ เหลืองๆแล้วก็ประมาณคืบสองคืบเนี่ยค่ะ ก็คือแบบช่วงนี้ก็เขาก็แบบเริ่มเขียวแล้วนะคะ แล้วก็เริ่มสูงขึ้นมาบ้างแล้วนะคะ ก็ถือว่าเดี๋ยวค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะ ก็ อย่างที่บอกนะคะ บริเวณที่ไม่โดนยาคุมหญ้าหนักก็โอเคก็ดีขึ้นดีในระดับที่แบบโอเคเลยนะคะ แต่ว่า ก็คือบริเวณนี้ก็คือเจอ โดนยาคุมหญ้านะคะ เยอะเหมือนกันนะคะ ก็เลยแบบยังไม่แบบ เต็มที่เท่าไหร่เนาะยังดีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ค่ะ แต่ถ้าบริเวณนี้นะคะก็คือนี่ ถ้าเราเดินมาไกลๆหน่อย เดินมาไกลๆหน่อยนะคะ ก็จะเป็นบริเวณนี้เลย ก็ถือว่าข้าวนะคะ นี่ ข้าวก็จะแบบอีกระดับหนึ่งเนาะมันก็ถือว่า สูงแล้วนะคะ สูงแล้วก็ดีนะคะ ก็ ไม่เป็นไรเนาะก็ถือว่า เดี๋ยวค่อยๆโตไปเนาะแล้วก็เดี๋ยว ช่วงที่แบบ เราจะมาลุ้นอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็คือรอบที่แบบ เขา โตเต็มที่นะคะ ว่าข้าวเนี่ย โตเต็มที่แล้วก็ ค่ะก็ อย่างที่บอกเนาะก็คือว่า ช่วงนี้นะคะก็พี่น้องหลายๆคนนะคะ ที่ปลูกข้าวกันเนาะก็ว่า ไม่รู้นะคะว่าที่พี่น้องปลูกนี่ข้าวเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็ของหนูก็อย่างที่บอกนะคะ แล้วก็อย่างที่ให้ FC ได้ดูนะคะ ก็จะมีหลายระดับเนาะก็ จะดูแลให้แบบ ให้ดีที่สุดนะคะ ให้ดีที่สุดเนาะ ก็ถือว่าถ้าแบบ ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นเนาะถ้าช่วงที่แบบเราเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วนะคะ เพราะว่าอย่างที่หนูบอกนะคะ <laughs> ก็ถ้าแบบหญ้ามันเยอะเกินไป เราแบบไม่ไหวจริงๆ เราก็จะต้องใช้ยาคุมหญ้าด้วยนะคะ ถ้าไม่งั้นก็คือหญ้าจะมาคุมนะคะ คุมแบบ บนต้นข้าวก็จะไม่ให้ข้าวแบบเติบโตได้นะคะ ก็ ถ้าสมมุติว่า เป็นต้นข้าวนะคะ ถ้าสูงในระดับแบบนี้ ถ้าเรามาเดินดูแบบนี้นะคะ เราจะได้กลิ่นนะคะ ก็คือกลิ่นข้าวนะคะ หอมนะคะ ไม่ใช่ไม่หอมเนาะ ของหนูนะคะ ก็จะเป็นแบบหนูปลูก พวกข้าวที่หนูปลูกนะคะ ก็จะเป็นพวก มะลิ ข้าวหอมมะลิดอยนะคะ ก็จะเป็นข้าวหอมมะลิดอยเลยนะคะ ก็วันนี้นะคะก็ ไม่ได้มาทำอะไรนะคะ ก็คือ มาดูข้าวเนาะของตัวเองนะคะ ที่ตัวเองได้ปลูกแล้วนะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะ <laughs> จุดไหนที่แบบเขียวๆแล้วก็แบบ สูงก็คือ เป็นจุดที่อย่างที่บอกค่ะ โดนยาคุมหญ้าเหมือนกัน แต่ว่าโดนแบบไม่ค่อยหนักเนาะ ถ้าจุดไหนที่แบบ เหลืองๆอะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือเป็นจุดที่อย่างที่หนูบอกอะ โดนยาคุมหญ้าอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ ถามว่าข้าวของตัวเองเป็นลักษณะแบบนี้ ดีใจไหม ก็ไม่ได้ดีใจนะคะ ก็ไม่ได้ดีใจเนาะแต่ว่าจะให้เสียใจเลยก็แบบ ไม่เป็นไรเนาะก็คือปีนี้เราปลูกได้แบบ ในลักษณะเป็นแบบนี้เนาะแล้วก็ ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวเราแบบปีหน้าเราค่อยปลูกใหม่นะคะ ปลูกใหม่แล้วก็จะทำให้มันดีกว่านี้เนาะ ก็อย่างที่บอกนะคะ ถ้าสมมุติว่า ช่วงที่ ปลูกเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ 3-4 วันนะคะ ช่วงนั้นถ้าสมมุติว่าหนูไม่ไปเกิดอุบัติเหตุ มือไม่แตกนะคะ ก็ น่าจะทำได้ดีกว่านี้นะคะ แต่ว่าคือช่วงนั้นก็อย่างที่บอกนะคะ คือเอารถไปคว่ำแล้วก็ เกิดอุบัติเหตุนะคะทำให้แบบแขนตัวเองนะคะ แตกนะคะ แตกที่คอกเลย ก็เลยแบบไม่สามารถทำงานได้เต็มที่เนาะ ผลงานก็เลยออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวไว้ ปีหน้าก่อนเนาะ <laughs> ปีหน้าถ้าปลูกก็คือจะปลูกให้ดีๆ แล้วก็จะคุมดูแลให้มันดีกว่านี้นะคะ ไม่ใช่ว่าอันนี้คือไม่ใช่ไม่ดูแลนะ ก็คือถือว่าดูแลแล้ว <laughs> นะคะ แล้วก็ ช่วงนี้นะคะ ถ้าถามว่า มีหลายๆคนนะคะ FC หลายท่านนะคะ ก็แบบ คอมเมนต์มาเกี่ยวกับเรื่องมือเนาะก็คือมือหนูได้แตกนะคะ ก็ ถามว่าดีขึ้นไหมอะไรประมาณนี้นะคะ ก็โอเคค่ะ ดีขึ้นแล้วนะคะ ก็คือดีขึ้นแล้วสามารถแบบจับแล้วก็ทำงานได้ปกติแล้วนะคะ แต่ว่า <laughs> มันไม่สามารถพับเข้าหาตัวได้ค่ะเนี่ย ก็คือพับได้ประมาณนี้นะคะนี่ ประมาณนี้เนาะ ปกติถ้าสมมติว่าแข็งเราไม่เป็นไรก็คือแบบถ้าเราพับสุดๆคือประมาณนี้เลย จับได้ตรงนี้เลยก็คือเป็นแบบนี้เลย แบบนี้เลย แต่อันนี้คือ พับเข้าหาตัว ไม่ได้นะคะ ก็ ถ้าพับเข้าหาตัวแบบนี้ก็ถามว่าเจ็บไหมก็ยังเจ็บอยู่นะคะ ก็คือสามารถทำงานได้ แต่ว่าจะทำแบบ ยกของหนักๆอะไรประมาณนี้หนูก็ยังไม่ทำนะคะ หนูจะ ทำแบบ พวกแบบเล็กๆน้อยๆอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะดูแลรักษาเนาะก็จะดูแลให้มันดีที่สุดอะ <laughs> แต่ว่าไม่รู้ว่าถ้าตอนที่มันหายดีจริงๆเนี่ยมันจะ สามารถพับเข้ามาหาตัวได้แบบปกติไหมแบบนี้นะคะ ก็ ใจจริงนะคะ หนูก็อย่าให้แบบแข็งหนูนะคะ กลับมาปกติเหมือนเดิมเนาะก็คือกลับมาแบบพับเข้าหาตัวได้ปกติเหมือนเดิมจะดีกว่าเนาะ แต่ยังไม่รู้นะ เดี๋ยวให้หายเป็นปกติจริงๆนะคะ ก็ถ้านับตั้งแต่ที่เกิดอุบัติเหตุมาก็ได้ประมาณเดือนกว่าแล้วนะคะ ที่ มือของหนูก็หายดีขึ้นแล้วนะคะ แต่ถ้าจะให้ ถามว่า 100% ไหมก็ยังนะคะ ก็ต้องไปหาหมออยู่นะคะ นี่ ก็อย่างที่พาทุกคนมาดูในวันนี้นะคะ ก็ข้าวน่าจะว่าจะปลูกข้าวแล้วนะคะ หนูก็จะมีการปลูกพวกแบบ ของกินอะไรประมาณนี้ด้วยนะคะแต่ว่า ช่วงนี้ ก็เดี๋ยวนะ ช่วงนี้นี่เขาก็ยังไม่ โตเต็มที่เนาะ เดี๋ยวนะให้ดูนะคะ อันนี้ ค่ะก็จะมีการปลูกแบบ ของกินนะคะก็จะเป็นแตงอะไรประมาณนี้นะแต่ว่าก็ ต้นของเขาก็ยังไม่ได้แบบ ยังไม่ได้ให้ผลผลิตได้เนาะอันนี้จะเป็นแตงแบบ ของชาวเขาเลยนะคะแล้วก็รู้สึกว่าใช่ มีปลูกแตงแล้วก็มะเขือเทศอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ส่วนใหญ่เนี่ยค่ะก็จะปลูกของกินที่แบบ บนไร่บนดอยอะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่ก็จะปลูกเป็นพวกแตง หรือว่าอ้อยก็ได้นะคะ หรือว่าเป็น อะไรเดีย ภาษาม้งเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นพวกแตงแล้วก็พวกฟักอะไรประมาณนี้นะคะแต่ว่าที่หนูอยู่ ที่หนูแบบมาทำไร่ตรงนี้นะคะหนูจะปลูกพวก แตงนะคะแตงแล้วก็แบบ มะเขืออะไรประมาณนี้นะคะ ก็ที่จริงก็มีหลายจุดนะที่ปลูกนะคะ ไม่ได้ปลูกแบบจุดเดียวนะคะหลายจุดนะ ตรงนี้ก็ใช่นะคะที่ปลูก แต่คือต้นของเขายังไม่ เจริญเติบโตเต็มที่เท่าไหร่นะเนี่ย อันนี้ก็ปลูกนะคะ ที่จริงก็ปลูกเยอะนะเยอะมากเลย แต่ก็จะ ให้ดูเพียงแค่นี้ก่อนเนาะ นี่อันนี้ก็คืออยู่บนที่อันนี้คือหนูยืนอยู่บนที่สูงแล้วนะ ก็ ประมาณนี้เลยนะคะ บรรยากาศของที่นี่ก็จะประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้นะ โอเค ก็อย่างที่ให้ดู <laughs> จุดไหนที่แบบดีก็ดีไปจุดไหนที่ไม่ค่อยดีก็ ช่วงนี้ก็ฟื้นตัวแล้วดีขึ้นแล้วนะคะก็ แต่มันจะ ไม่หนา เท่ากับจุดที่ดีๆนะคะด้านหน้าเลยก็จะเป็นจุดที่ดีๆเนาะ ด้านหลังก็จะเป็นจุดที่แบบกำลังฟื้นตัวอยู่ประมาณนี้นะคะ ค่ะวันนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะก็พาทุกคนนะคะ มาแบบ ดูนะคะข้าวที่ตัวเองปลูกนะว่า <laughs> เป็นยังไงบ้างนะคะก็ถือว่าดีขึ้นนะคะจากที่แบบโดนยาคุมแล้วก็แบบ เขียวขึ้นแล้วก็สูงขึ้นนะคะ ไม่เหมือนเขาแล้วเนาะที่ได้ลงให้ FC ได้ดูแล้วรอบหนึ่งนะคะ ก็คือประมาณคืบ2คืบ แล้วก็ต้นก็เหลืองๆอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าช่วงนี้ก็รู้สึกว่าเขาก็ปรับสภาพแล้วนะจากที่ เหลืองๆนะคะ ก็แบบ เขียวขึ้นแล้วนะคะ แล้วก็สูงขึ้นแล้วนะคะ ก็ ปีนี้ก็ข้าวของหนูนะคะ ที่หนูปลูกก็จะมีสภาพเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ไม่รู้นะคะที่พี่น้องหรือว่า FC ท่านอื่นที่ปลูกข้าวนะคะ ไม่รู้ว่าข้าวของพี่น้องเป็นยังไงบ้างแล้วนะคะ แต่ว่าข้าวของหนูนะคะ ที่หนูปลูกแล้วก็จะ มีสภาพอย่างที่เห็นเลยนะคะ ก็คลิปนี้นะคะก็ ไม่มีอะไรนะคะ ก็ขอตัวลาเพียงแค่นี้ก่อนค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยไปเจอกันในคลิปต่อๆไปค่ะ